สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องป้องปายสุขุมทุกคนนะคะ วันนี้ก็อยู่กับช่องช่างแต่งหน้าแสงทองฟินแลนด์ เช่นเดิมเช่นเคยกับแม่ปอนะคะพี่น้องค่ะ วันนี้ก็เป็นวันที่ 13 มกราคมนะคะ ซึ่งวันนี้ก็เป็นวันตรวจนะคะ อีกวันหนึ่งครบ 7 วันนะคะ จากรอบที่แล้ววันที่ 6 นะคะพี่น้องค่ะ เราก็จะทำการตรวจ ATK อีกรอบหนึ่งซึ่งคุณหมอทางอนามัยนะคะ มาตรวจให้นะคะพี่น้องค่ะ เราก็จะรู้ผลวันนี้แหละว่าเชื้อมันยังอยู่ไหมนะคะ ถ้าไม่มีใครติดก็น่าจะผ่านแล้วก็ไม่ต้องกักตัวต่อนะคะ ทุกคนค่ะ เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศกันเลยค่ะนี่น้องตัวเล็กก็อยู่นี่ทุกคนตัวเล็กตรวจยัง
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคุยกับแฟน
อาการ
อยู่กับแฟนนะ
โอ้จะมาอยู่กับแฟนอย่างอ๋อจะไปอยู่โรงพยาบาลแทนแฟนเหรอ
ไม่ แฟนจะมาแล้ว
วิดีโอคอลกันทุกวัน
กำลังจะกลับแล้ว เอ้าก็คนมีแฟนเนาะกับวิดีโอคอลกันทุกหมดตัว
พี่น้องป้าดหนาก็เต็ม ไปอยู่
แม่ จริงๆออกจากโรงพยาบาลแล้ว
เออ เอาดูสิคืออ้วนขึ้นหลายแต่สู
น้ำหนักขึ้นกี่โลคะ
โอ้ยนะคะก็กำลังตรวจนะคะทุกคน
หมู อ้วนอีตาบอกหายเธอ อีตาบอกพอดีออกจากโรงพยาบาลลอยเศร้า
ก็กำลังรอตรวจนะคะทุกคน
เดี๋ยวให้แลบแบบนั้นแลบแบบหม้อเหรอขาว
วันนี้ก็จะคิดว่าไม่มีใครติดแล้วนะคะ เพราะว่าเชื้อก็เพราะอาการทุกคนคือปกติมากๆเลยนะคะ
บ่ปกติแต่แม่ต้อยตื่นเต้น
อะไรก่อนไม่ต่อย
แม่ต้อยตื่นเต้นค่ะ รอบนี้โอ้ยเป็นจั่งใดบุ
รอบนี้เป็นอย่างหรือไปเสี่ยงอย่างมากคือสิตื่นเต้น
บ่บ่บ่ค่ะบ่ได้เสี่ยง ตื่นเต้นแบบว่ามันตรวจดูหลาย
อ๋อโอ้เสียวเสียวเขาสิแง่ดัง
<laughs>
นั่นล่ะบ่ถือแง่โดนหลาย
โอ๊ย
มันก็เป็นเสียว
โอ๊ยอาซั่นแย่ก็แย่ซั่นน่ะค่ะ
<laughs>
เห็นก็ยังหัวไม่ต่อยเห็นก็เต่าเนี่ยดังแลนลบขึ้นไปทำใจก่อนดูกัน
นี่นะคะน้องกวินนะคะหรือแพรรี่นะคะ ผิวกายเธอช่างเนียนสวยมากเลยค่ะทุกคนแต่ผิวหน้าไม่ได้เลยอุ้ย <laughs> เพิ่งตื่นนะคะ
โอ้ย บ้านสีสมพร
น้องๆก็ซ้อมคอกันทุกวันเลยนะคะ เปิดคอนเสิร์ตนะคะทุกคนกำลังตรวจนะคะ
แสบดัง แต่มาแสบ
ครับนี่ผู้หนึ่งเสือได้ได้ นี่ติดแล้วก็แม่นแล้วเจ้า
ตาเชื่อฉัน
นอนกับอ้วน
บ่แม่นไอหยังเด้อค่ะ
อ้วนเข้ามาบ้านบ่
ไอแสบดังซื่อ
บ่ นอนเฮียนนี่บ่เจ้าเดี๋ยวเมื่อนอนเฮียนนี่บ่
บ่ นอนคนละห้อง
นั่นก็เฮียนเดียวกันล่ะ
เอานอนคนละห้องเนาะ
สิได้ด่าบ่อ้วนอยู่ห้ามมา ไปนอนอยู่วัดตก
เรียบร้อยค่ะทุกคนค่ะ เย้แม่
ดีใจมากค่ะ เราได้เป็นอิสระแล้วนะคะ
เราเป็นอิสระแล้วนะคะ
เราอยู่กักตัวจนครบกำหนดแล้วก็ได้ตรวจจากสาธารณสุขมา ตรวจทุกคนแล้วค่ะ ผลเป็นลบทุกคนนะคะ
ใช่ ผลเป็นลบทุกคนค่ะ ตอนนี้คือเรา ลันลาแล้วค่ะทุกคนค่ะปลอดภัยนะคะวงของเราปลอดภัยแล้ว
เราปลอดภัยแล้วค่ะ
แล้วก็คนที่กักตัวอยู่บ้านพักก็กักตัวครบแล้วก็ปลอดเชื้อเรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคนดีใจมากเลยค่ะ
ค่ะ
วันนี้ก็บอสก็จะกลับมาด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ
โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปเมาส์มอยกันบนบ้านกันค่ะ ช่วยกันไง เนอผูกใส่ด้ามอะไรก็ได้นะ แล้วก็ช้อนเอาเลย เออ ถ้าไม่อยากลง เออ ลงไปเลย เออเขาลงกันหมดแล้ว
เอาเป็ดมาลาบแม่อุ้มกินลาบเป็ด
จากสาที่มันบ่ค่อย จากสาที่มันบ่ค่อยเลิกไอ้นุ่มลงไปก็สิเลิกเด้เพราะว่ามันเหยียบดินลงไปเรื่อยๆเหยียบดินลง
อีกไงบอกทำงานไหม สิว่าสมัครบาริต้า
ค่ะ
สิลาออกจากแดนเซอร์แล้วสิว่าสมัครเป็นบาริต้าน้ำบอด
ก็อาบน้ำไง ก็ยังไม่อาบน้ำกันไม่ใช่หรอ
ใครยังไม่อาบน้ำลงเลยนะคะพี่
อินเนอร์ยังไม่อาบ
โอเค
แคทมี่ไปไหนคะ แคทมี่ไปกักตัวอยู่ที่บ้านค่ะ ผมปิวสันว่าหัวแม่ปอเด้อ แม่ปอ แม่น้องปอแก้วแก้ว แมนค่ะ เพราะว่าเรากักตัวอยู่ที่นี่แล้วก็เราจะได้ เริ่มทำงานกันแล้วนะคะ แล้วก็เก็บองค์กรเราให้สะอาดสะอ้านนะคะ ทุกคน เลิกอยู่เลย นี่การพากันมาเก็บในโลกนี่ เดี๋ยวพากันสุกกันเด้อ ดูภาพทุกคนที่ทำความสะอาดและล้างสิ่งไม่ดีออกจากบ้านแสงทองฟินแลนด์ ขยะค่ะพี่น้องว้ายระวัง คืออะไรอ่ะตั้งใจหรือว่ายังไงหรอ ระวังไม้นะระวังไม้ ตอนนี้นะคะหลังจากที่เรานะคะพี่น้องคะตรวจปลอดเชื้อเรียบร้อยแล้วแล้วก็เราจะได้ทำงานนะคะก็เลยพากันเก็บขยะทำความสะอาดรอบบ้านพักก่อนนะคะ ตอนนี้ก็ช่วยกันเก็บขยะค่ะ เพราะว่าช่วงเมื่อกี้ไม่ได้ทำงานคือแบบรกมากเลย แล้วก็มันเกี่ยว
หมดแล้วนะ
คืออะไรเขาเรียกว่าหน้า หนาวเนาะลมมันนี่แล้วมันก็
จ่องอกเลยครับจ่องอกเลย
ตอนนี้กำลังช่วยกันนะคะโดยทีมงานเราก็จะมีผู้ชายกันเกือบหมดเลย
ฮะ ผู้ชายตรงไหนเนี่ย
ให้เกียรติผมด้วย
เออ
ผม
ให้เกียรติผมกับหน้าอกเขาด้วย
อ๋อผู้นี่ไงผู้ชายผู้ชายนี่ก็ผู้หญิงไง
อ๋อไม่ปอล่ะ
นี่เห็นไหมทุกคน ผู้หญิง
แต่ก่อนเคยเป็นผู้ชาย
อันนี้ก็น้องวินเนอร์ลงน้ำมาเมื่อกี้ค่ะ
อันนี้พูดอะไร อันนี้พูดอะไร
เอา ผู้ชาย
ใช
หัวใจจะวาย
่ หัวใจจะวายเหรอแม่
น้องวินเนอร์จับครูเดียหน่อยสิ
ลืมแล้วไง
เจ้าต้องมองก่อนได้ผมไม่อยากมอง
อุ้ยอย่างอ่ะ
อะไรอ่ะเป็นถุงเลย นี่ค่ะก็ต้อง
แล้วก็จะเอาไว้นี่ใช่ไหม
เดี๋ยวแม่เตี่ยเพิ่นมาเอาขยะแม่มัดไปเลย น้องเอ็มก็ไปเล่นน้ำมา
น้ำ โดดลงไปน้ำจะเขียวไหม
เดี๋ยวสะอาดอยู่นะ
เดี๋ยวอีกสักครู่ปลาก็จะลอยขึ้น
ยายโอ้ย
ตาย นะคะเป็นความร่วมมือของแสงทองฟินแลนด์พี่น้องค่ะ
โอ้ยเดี๋ยว
กำลังทำความสะอาดค่ะ ค่ะหลังจากที่ทุกคนนะคะพี่น้องค่ะตอนนี้คือตรวจครบเรียบร้อยแล้วพี่น้องค่ะแล้วก็กักตัวเสร็จเรียบร้อยแล้วตอนนี้คือบ้านพักของเราก็ปลอดเชื้อแล้วนะคะทุกคนดีใจมากๆเลยแล้วก็ทุกคนก็จะได้ทำงานนะคะพี่น้องแล้วก็ไปไหนมาไหนได้โดยที่ไม่ต้องกลัวอะไรแล้วเพราะว่าตอนนี้เราตรวจแล้วก็กักตัวแล้วก็ไม่มีเชื้อแล้วก็ปลอดภัยเรียบร้อยแล้วทุกคนนะคะพี่น้องค่ะหลังจากที่เรากักตัวมานานตั้งแต่คุณพ่อเข้าโรงพยาบาลเนาะแล้วก็ <coughs> ข่าวดีอีกอย่างหนึ่งก็คือ วันนี้คุณพ่อก็จะออกจากโรงพยาบาลแล้วนะคะกับคุณแม่นะคะก็กำลังเก็บเสื้อผ้าเก็บกระเป๋ากำลังเดินทางกลับมาบ้านพักนะคะพี่น้องค่ะแล้วก็ วันนี้ก็ได้ร่วมมือร่วมใจกันพี่น้องค่ะแสงทองฟินแลนด์นะคะเก็บขยะเก็บกวาด ทำความสะอาดบ้านพักรอบๆบริเวณค่ะพี่น้องค่ะเพื่อความเป็นอยู่ของความน่าอยู่ขององค์กรพี่น้องค่ะก็เลยทำความสะอาดทุกคนก็ร่วมมือร่วมใจกันนะคะพี่น้องค่ะวันนี้ก็รู้สึกดีมากๆเลยแล้วก็จะได้กลับบ้านนะคะพี่น้องค่ะกลับบ้านไปหา คนที่บ้านนะครับพี่น้องค่ะก็คือหอดโยมากักตัวอยู่นี่โดนเนาะครับพี่น้องค่ะก็อยากเดี๋ยวตอนเย็นก็จะกลับบ้านไปนะครับพี่น้องค่ะกับพร้อมน้องวินเนอร์นะคะ ก็ดีใจค่ะทุกคนค่ะว่าพวกเราเจอปัญหาเจออุปสรรคมามากมายแล้วก็ได้ฝ่าฟันแล้วก็ร่วมกักตัวกันมาเรียบร้อยแล้วแล้วก็บอสก็ปลอดภัยดีแล้วนะครับพี่น้องค่ะก็ต่อไปก็ขอ ให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในแสงทองฟินแลนด์นะครับพี่น้องค่ะก็เป็นถ้าคิดในทางบวกเราก็แบบเหมือนพักผ่อนพี่น้องค่ะเขาเหตุงานมาหลายนะครับก็เป็นช่วง พักผ่อนไปแล้วกันเนาะแล้วก็ต่อจากนี้ไปก็จะทำงานยาวๆเลยครับพี่น้องค่ะยังไงก็ช่วยฝากนะคะ FC ทุกคนก็ยังไงก็ยัง <coughs> สนับสนุนนะคะสนับสนุนแสงทองฟินแลนด์ต่อไปนะคะแล้วก็สัญญาว่าทุกคนในแสงทองฟินแลนด์ก็จะรัก FC แล้วก็ทำผลงานมาให้ FC มีความสุขตลอดไปนะคะแล้วก็วันนี้ดีใจค่ะไม่รู้จะพูดอะไรพูดวกไปวนมาก็ดีใจมากที่ทุกคนกักตัวเสร็จแล้วก็จะได้กลับบ้านนะคะทุกคนก็ โอเคค่ะคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะทุกคนแล้วก็เจอกันในคลิปหน้าวันนี้แม่ปอก็เดี๋ยวไปเก็บเสื้อผ้าแล้วก็กลับบ้านก่อนนะคะยังไงเจอกันในคลิปหน้ายังไงช่วยไปกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้แม่ปอด้วยนะคะช่างแต่งหน้าแสงทองฟินแลนด์ค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ